หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น อนุทินไม่ตอบชาติไทยพัฒนายกพรรคซบภูมิใจไทยบอกรอวันประชุมใหญ่พรุ่งนี้ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลกล่าวถึงการให้สัมภาษณ์ของนายอนุชาสะสมทรัพย์สสนครปฐมในฐานะรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาที่ออกมาระบุว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยทั้งพรรคโดยบอกว่าขอให้รอดูพรุ่งนี้เนื่องจากพรุ่งนี้ประชุมใหญ่ของพรรคเมื่อถามว่าเบื้องต้นนายวราวุธหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาตอบรับแล้วหรือไม่ว่าจะเข้าร่วมซึ่งประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีแค่หัวเราะและก็บอกว่าเอาไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อน ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เดินทางยื่นหนังสือมอบหลักฐานการซื้อขายตำแหน่งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสี่โดยอ้างเชื่อมโยงกับผบตรพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรโดยบอกว่าเป็นการยื่นหนังสือร้องเรียนเกี่ยวกับการซื้อข้าวซื้อของตนก็ให้ผู้เกี่ยวข้องกลับไปศึกษาหาข้อเท็จจริงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยหรือสอบถามผบตรเนื่องจากต่างคนต่างติดภารกิจก่อนย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคุยทางนี้นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบถึงกรณีที่กัมพูชามีแผนกู้เงินกับ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งมีความกังวลหรือไม่ว่าจะเอามาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ตั้ง ดี เอส ไอ ร่วมสืบสวนในคดีคุก วี ไอ พี เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยเน้นตรวจเส้นทางทางการเงินร่วมกับปปงพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและวันนี้จะลงพื้นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพดูรายละเอียดทั้งหมดในส่วนกล้องวงจรปิดยอมรับบางส่วนถูกลบทิ้งไปจริงๆแต่ก็สามารถกู้คืนมาได้แต่จะได้แค่บางส่วนเท่านั้นและก็มีหลักฐานเพียงพอว่าผู้ต้องขังเดินอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ส่วนเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบเป็นส่วนๆไป เรื่องที่เกิดขึ้นเสื่อมเสียกับหน่วยงานเป็นอย่างมากซึ่งเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจะมีกว่าสามร้อยคนตอนนี้กำลังคัดกรองอยู่ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะมีกลุ่มจีนเทาสองร้อยคนรู้ตัวแล้วสองคนที่ก่อเหตุแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกขอลงพื้นที่ก่อนจะทราบว่าเป็นผู้ต้องหาแดนไหนและทำผิดอะไรมาภาพรวมคดีตอนนี้มีผู้ต้องหาชายชาวจีนสองคนเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเจ็ดคนตั้งแต่ประตูทางเข้าไปจนถึงจุดเกิดเหตุซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นห้องผู้คุมที่ดัดแปลงสภาพมีประตูกั้นลักษณะคล้ายกับห้องรับรองเรือนจำทั่วไปที่ไม่ใช่ห้องผบ.เรือนจำส่วนจะมีการนำหญิงสาวเข้าไปกี่ครั้งอยู่ระหว่างการสอบสวนในส่วนของสายลับที่เข้าร่วมปฏิบัติการตอนนี้ยังปลอดภัยดี ส่วนเส้นทางที่หญิงสาวชาวจีนสองคนใช้เข้ามาในเรือนจำนั้นเป็นเส้นทางปกติที่คาดว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่พาไปสอบปากคำหญิงสาวชาวจีนทั้งสองคนให้การว่ามาพบเจ้าหน้าที่แต่ปฏิเสธเรื่องของพฤติกรรมอื่นๆภายในห้อง โฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีให้สัมภาษณ์หลังปปงมีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินบำนาญทหาร สองร้อยสามสิบ ล้านบาทในระบบ e-pension ของกรมการเงินทหารบกระหว่างปี ห้าห้า ถึงปี หกสาม ซึ่งเคสนี้คือของพันโทหญิงดวงรัตน์กองทัพบกและกลาโหมดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุดไปแล้วคือปลดออกจากราชการโดยไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือบำเหน็จพร้อมทั้งถอดยศทหารและแจ้งความดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำผิดและผู้เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนต่อมาปปชมีมติชี้มูลความผิดทางวินัยร้ายแรงและอาญาฐานทุจริตต่อหน้าที่และปปชก็ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดตามกฎหมายแล้ว เรื่องการเยียวยาผู้เสียสิทธิ์กองทัพบกก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยให้ทายาทผู้มีสิทธิ์ครบทั้ง สิบเอ็ด คนเป็นเงิน ห้าล้านสองแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นและจะเริ่มกระบวนการเรียกคืนจากผู้กระทำผิดที่ต้องชำระคืนและตอนนี้มีการจ่ายคืนมาแล้วเป็นบางส่วนตามความคืบหน้าน้ำท่วมชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ สิบแปดนาฬิกาหน่วยกู้ภัยสยามจุดชะอวดนครศรีธรรมราชรับแจ้งคนถูกไฟช็อตภายในบ้านพื้นที่หมู่ที่สามตำบลท่าประจะโดยที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บแปดคนอาการค่อนข้างสาหัสไม่รู้สึกตัวสี่คนเจ้าหน้าที่ ซี พี อาร์ และรีบส่งโรงพยาบาลชะอวดก่อนส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชทั้งห้าคนล่าสุดมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายณัฐฐากูลวัยยี่สิบเอ็ดปีส่วนอีกสี่คนที่เหลือตอนนี้อาการยังอยู่ในระดับสีเหลืองที่ยังไม่รู้สึกตัวส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งแปดคนไปช่วยกันยกของหนีน้ำและระดับน้ำสูงขึ้นทำให้คนแรกที่ยกถังแก๊สเกิดกระแสไฟรั่วช็อตจนล้มก่อนคนอื่นเข้ามาช่วยและเกิดไฟช็อตหมู่จนบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนที่จังหวัดสตูลนั้นอำเภอละงูวิกฤตแล้วเจอน้ำป่าก้อนใหญ่อีกระลอกจากเทือกเขาบรรทัดที่ไหลมาสมทบผ่านลำคลองสายละงูหมู่บ้านหลายหมู่บ้านได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะหมู่สิบสามบ้านทุ่งพัฒนาหมู่สิบเอ็ดบ้านห้วยมะพร้าวตำบลละงูมีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ตามแนวลำคลองชาวบ้านต้องรีบยกของขึ้นสู่ที่สูงป้องกันความเสียหายเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วบางชุมชนจำเป็นต้องตัดกระแสไฟเพื่อความปลอดภัยกันไฟฟ้าลัดวงจรส่วนจังหวัดตอนนี้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยฉุกเฉินมุมอุทกภัยครอบคลุมหกอำเภอสิบเอ็ดตำบลห้าสิบเก้าหมู่บ้านซึ่งมีอำเภอควนโดนอำเภอท่าแพอำเภอมะนังอำเภอละงูอำเภอควนกาหลงอำเภอเมืองสตูลซึ่งหลายพื้นที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนสะสมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง